นี้ฝั่งที่ถือลิขสิทธิ์คือฟีฟ่าเนี่ยมีแนวโน้มว่าจะไม่แยกย่อยแพ็กเกจขายค่ะจะขายทุกแมตช์ไม่ขายเฉพาะแค่บางรอบที่สำคัญเท่านั้นนะคะทำให้ตัวลิขสิทธิ์ก็อาจจะไม่ได้ลดราคาอย่างที่ไทยพยายามจะยื่นข้อเสนอตอนนี้ดีลยังไม่เรียบร้อยเงินก็ยังหาไม่ครบแต่หลังจากที่กสทช.มีมติสนับสนุน 600 ล้านบาทวันนี้ MOU กับกกท.เกิดขึ้นแล้วค่ะติดตามกับคุณ Phattraporn Tanngam นะคะรายงานสดเข้ามาจากสำนักงานกสทช.ค่ะ
คุณภาวดีคุณจิรจตาคะดูเหมือนตอนนี้การเซ็น MOU กับทางกสทช.กับทางการกีฬาแห่งประเทศไทยจะเป็นภาพเดียวนะคะที่เกิดความชัดเจนค่ะว่ากสทช.นั้นจะสนับสนุนงบประมาณ600ล้านบาทให้กับทางการกีฬานำไปจัดซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดบอลโลกค่ะแต่ว่าถ้าไปดูของฝั่งฟีฟ่าตอนนี้ยังยากอยู่นะคะสำหรับการเจรจาอยู่แล้วก็ยังไม่ได้ตอบรับด้วยค่ะว่าจะลดค่าลิขสิทธิ์ให้ได้หรือไม่เพราะฉะนั้นการกีฬานั้นทิ้งโจทย์ใหญ่ไว้เช้าวันนี้ค่ะบอกว่าถ้าไม่ลดให้ก็มีความเป็นไปได้ที่จะไม่ซื้อลิขสิทธิ์บอลโลกค่ะ แต่ว่าเช้าวันนี้นะคะภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่แบบนี้ค่ะเป็นสถานการณ์ที่ทางกสทช.และทางการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะได้ร่วมมือกันทำบันทึกข้อตกลงหรือว่า MOU ค่ะเป็นการสนับสนุนงบประมาณจากทางกสทช.ค่ะนำเงินจากกองทุนกทปส600ล้านบาทนำมาให้กับทางการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะโดยมีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยค่ะเดินทางมาเป็นคนลงนามเองด้วยตัวเองนะคะขณะเดียวกันฝั่งกสทช.นั่นก็คือคุณไตรรัตน์เป็นรองเลขาธิการกสทช.ตอนนี้เป็นตำแหน่งรักษาการเลขาธิการกสทช.อยู่ด้วยค่ะอีกหนึ่งตำแหน่งทั้งสองคนค่ะเช้าวันนี้ลงนามร่วมกันโดยทางกสทช.เนี่ยบอกว่างบมาจากกองทุนกทปสนะคะ600ล้านบาทนี้แน่นอนว่าเป็นการลงนามก่อนเท่านั้นส่วนจะได้เงินจริงหรือไม่รอให้ทางการกีฬาแห่งประเทศไทยค่ะไปเอาสัญญาที่ทำไว้กับฟีฟ่าเนี่ยค่ะมาให้กสทช.ก่อนนะคะถึงจะสามารถออกเช็คเป็นเงินสดเนี่ยค่ะให้กับทางการกีฬาแห่งประเทศไทยได้อีกครั้งหนึ่งค่ะและถ้าดูวันนี้อาจจะเห็นภาพชัดมากขึ้นค่ะจากการเดินทางมาของทางผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะรวมถึงการตอบคำถามต่อสื่อมวลชนถึงสถานการณ์ล่าสุดนะคะไล่เรียงกันไปทีละประเด็นค่ะประเด็นแรกตอนนี้กระแสที่บอกว่ามีเอกชนประมาณ5รายนั้นยินยอมตอบตกลงแล้วว่าจะสนับสนุน เงินให้กับทางการกีฬาแห่งประเทศไทยข้อเท็จจริงนี้บอกว่ายังไม่ลงตัวนะคะยังคงมีความพยายามเจรจากันอยู่ค่ะแต่ว่ายังไม่ได้บอกว่าจะได้หรือไม่บอกแต่ว่ายังพยายามเจรจากันค่ะประเด็นที่2ค่ะตอนนี้ความยากที่สุดดูเหมือนจะเป็นโจทย์ใหญ่ที่ฟีฟ่าค่ะว่า ลิขสิทธิ์ที่มีการตั้งตัวเลขกลมๆกันไว้ 1,600 ล้านบาทเนี่ยค่ะทางผู้ว่าการกีฬาก็บอกว่าตอนนี้พยายามที่จะไปเจรจาอยู่แต่ก็ไม่รู้ว่าฟีฟ่านั้นจะลดราคาให้หรือไม่นะคะที่ผ่านมาเคยคุยกับฟีฟ่าแล้วประมาณนับ10รอบค่ะทางผู้ว่าการการกีฬาบอกไว้แต่ว่าจนถึงวันนี้ฟีฟ่าแม้ว่าจะมีหนังสือตอบกลับกันไปตอบกลับกันมาแต่ก็ยังไม่ได้คำตอบค่ะว่าจะลดให้ได้หรือไม่เพราะฉะนั้นโจทย์ใหญ่ถ้าลดให้ไม่ได้นั้นก็มีความเป็นไปได้นะคะว่าที่สุดแล้วทางการกีฬาแห่งประเทศไทยก็จะตัดสินใจไม่ซื้อลิขสิทธิ์บอลโลกค่ะนี่อาจจะเป็นโจทย์ที่อาจจะเป็นทางเลือกสุดท้ายจริงๆค่ะแต่ว่าทางผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยบอกค่ะว่าท่ามกลางเวลาที่ยังมีความพยายามอยู่จนไปถึงวันที่ 20 พฤศจิกายนนี้ที่จะเป็นเดทไลน์สุดท้ายเนี่ยค่ะ การกีฬาแห่งประเทศไทยยังคงใช้ความพยายามในการจะไปเจรจากับเอกชนพยายามที่จะต่อรองลดค่าลิขสิทธิ์กับทางฟีฟ่าด้วยให้เต็มที่มากที่สุดนะคะขณะเดียวกันค่ะทางพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในฐานะที่เป็นประธานบอร์ดการกีฬาแห่งประเทศไทยมีข้อสังเกตผ่านมาถึงทาง ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยด้วยค่ะว่าให้การกีฬาเนี่ยทำเต็มที่แม้ว่าเงินกองทุนของการกีฬาเองตอนนี้ค่ะก็บอกว่าไม่มีงบประมาณเพียงพอที่จะไปซื้อลิขสิทธิ์เองก็ตามนะคะแต่สุดท้ายแล้วพลเอกประวิตรก็ให้ข้อสังเกตว่าให้ดูประเทศอื่นด้วยว่าเขาซื้อลิขสิทธิ์เนี่ยแพงกว่าประเทศไทยหรือเปล่าถ้าแพงกว่าก็จำเป็นที่จะไม่ต้องไปตัดสินใจในการซื้อลิขสิทธิ์ก็ได้นะคะไปฟังเสียงกันค่ะ
ก็เต็มที่นะครับเพราะว่าก็เป็นเรื่องที่เราเห็นนะครับว่าเราทำแล้วเนี่ยจะได้ประโยชน์ส่วนรวมนะครับแต่ที่ผมเรียนก็คือว่าเราก็มีข้อจำกัดนะครับไม่ใช่ว่าเราจะสามารถที่จะตกลงราคาใดๆก็ได้นะครับเราต้องดูถึงความคุ้มค่าความเหมาะสมด้วยครับ
ท่านประวิตรในฐานะเป็นประธานบอกว่ายังไงบ้าง
ก็ท่านก็กำชับครับว่าให้เราทำงานให้เต็มที่นะครับเพื่อให้คนไทยได้มีโอกาสได้ดูฟุตบอลโลกนะครับอันนี้เป็นความตั้งใจเป็นแนวนโยบายของท่านนะครับแต่ท่านก็ได้เข้าใจทุกอย่างนะครับว่าเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไปทุ่มเงินซื้อแพงๆนะครับโดยที่ไม่ได้ดูประเทศอื่นด้วยครับ
เรียกว่าตั้งแต่ช่วงเวลา 9 นาฬิกาที่ผ่านมานะคะจนถึงก่อน 10 โมงเมื่อสักครู่นี้ค่ะผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่ในความสนใจของสื่อมวลชนที่มาปักหลักรอทำข่าวกันอยู่ที่สำนักงานกสทช.ที่นี่กันจำนวนมากนะคะเพราะฉะนั้นยังคงมีอีกหลายโจทย์เหมือนกันที่ทางผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยบอกว่าตอนนี้ดูเหมือนหนักใจที่สุดก็เรื่องของการเจรจาเรื่องลดค่าลิขสิทธิ์นี่แหละค่ะขณะเดียวกันดูเหมือนว่าถ้าลดค่าลิขสิทธิ์ได้ อย่างไรก็ตามเนี่ยวงเงินจะต้องลดลงมาแต่ว่าต้องไม่จ่ายเกินกว่า 1,600 ล้านบาทที่เป็นโจทย์ใหญ่เดิมตั้งไว้นะคะขณะเดียวกันตอนนี้ก็ยังไม่มีการเคาะชัดๆนะคะว่าทางผู้ว่าการกีฬาก็บอกเหมือนกันว่าตอนนี้ก็ยังไม่ชัดเจนว่าตกลงแล้วตัวเลขลิขสิทธิ์เนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่กันแน่ค่ะตัวเลข 1,600 ล้านบาทนั้นเป็นตัวเลขกลมๆที่มีการคุยกันรอบแรกเท่านั้นนะคะแต่ว่าหลังจากนั้นก็มีการต่อรองกันลงมาเรื่อยๆที่สุดแล้วนะคะคุณพรวดีคุณจิรชตาคะอาจจะต้องติดตามกันเพราะว่าหลังจากที่ผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยเดินทางออกจากที่ตึกสำนักงานกสทช.ไปหลังจากช่วงเวลาประมาณ ก่อน 10 โมงเล็กน้อยเนี่ยค่ะเขาบอกว่าจะกลับไปประชุมกันต่อนะคะที่การกีฬาแห่งประเทศไทยและจะยังใช้เวลาที่เหลือจากนี้ก่อนจะไปถึง 20 พฤศจิกายนค่ะในการพยายามจะเจรจาทั้งสองทางค่ะไม่ว่าจะเป็นทั้งฟีฟ่าหรือว่าเอกชนรายอื่นที่จะต้องมาสนับสนุนเงินตรงส่วนนี้แหละค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ